สบายดีพี่น้องฮัาซิมามาตามหางูเน,น,นี้เฮัลซีมาเบิ่งงูแถวเขตหังจันเนาะมาการงูย้ำกระคืนบุหัวมันสิได้จักจักสนิทงูเนาะเดี๋ยวลองไปเบิ่งกันเลยไป สีย่างไปตามแคมห้วยเนาะเดี๋ยวสีลงไปนี่มันดอกดอกกล้วยไม้ปลาเนาะดอกเอื่องดอกเอื้องปลายามนี้อากาศสีหนาวหนาวเนี่ยนิดหนึงลงห้วยยากๆคันโบอดทนอิลีมันลงห้วยบ่ได้เนาะอากาศประมาณสิบแปดห้าสิบองศา เีวเะมื่ๆแล้วชิลงไปกันุ้วยแต่เป็นเิ่มสิตกดินแหละ เคเนาะงูตัวนี้แม่งงูเหลีล่ยมเหลาเนาะมันมักอยู่ในหูปูบอมันมักอยู่แถวแคบหววเนาะมันออกหากินยมกลางคืนเนานะงูตัวนี้โอเคตัวนี้เป็นงูสิงงูสิงทองเนาะงูตัวนี้มันจะออกหากินยมกลางว้น,นนะยมกลางคืน,นมันจะนอนอนะนู่งูนี้บ่มีผิดเนาะงูสิงบ่มีผิด นี่เอามาผองูตาแหงูตาแหเป็นงูอีกชนิดหนึ่งเนาะมันจะอยู่น้ำเนาะงูทีมาอยู่น้ำเป็นงูบูมีพิษเช่นกันมันอาศัยอยู่ในน้ำสะเทินบกสะเทินน้ำมาสักอยู่ในบก,กนอยู่แต่ว่าอยู่น้ำเป็นส่วนหลายมันจะหากินพวกปูปลาแล้วก็กบเขียดหากินสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ งูตาเฮ้นนี่จะมาพบเห็นเนี่ยบิดทางกลางคืนทางเวนเนาะโอเคเขามาฝงงูอีกตัวหนึ่งลองเปิดเบิดก่อนมันทายไร่ได้เนาะต้องได้จับออกมามันอยู่ในหรืออยู่ในอันนั้นใบไม้โอเคงูตัวนี้เป็นงูป,ปา่า